อันนี้จะเป็น อาหารของเย็นวันศุกร์นะครับก็เริ่มตั้งแต่มีพิซซ่าพิซซ่าก็จะเป็นแฮมนะครับผมเป็นของอาหารอิตาเลียนเนาะอันนี้ครับผมแล้วก็ต่อมาตรงนี้เขาจะยังไม่ได้วางนะครับเป็นของทอดนะครับผมเป็นปาตังโก ชุบด้วย งาขาวกับงาดำนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นป๊อปเปี๊ยะครับผม ทอดครับผมครับอือฮึ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมขนมปังครับผมขนมปังเราก็จะมี butter ให้ตรงนี้ก็จะเป็น เขียงสำหรับขนมปังขนาดใหญ่ครับ ต่อมาก็จะเป็นซุ้มตรงนี้จะเป็นรถเข็นนะครับผมก็จะมีเดี๋ยวผมดูให้นะมี ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นข้าวสวยนะครับผมข้าวน่ารักครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่พริกน้ำปลาโหน่าทานมากครับอร่อยที่สุด อันนี้จะเป็นมาม่าผัดขี้เมานะครับผมมาม่าผัดขี้เมาซีฟู้ดครับมี scallop มี กุ้งครับผมแล้วก็ ต่อมาก็จะมีเป็น ข้าวผัดครับผมข้าวผัดจะเป็น เบคอนครับผมน่าทานมากร้อนอุ่นเอาไว้ใน คืออะไรน่าจะเป็นของติ่มซำแต่เราเอามาเซตเป็นข้าวผัดนะครับผมอุ้ยต่อมาครับผมเป็นปลาปลาจะเป็นตัวใหญ่มากครับผมเป็นปลา grill ครับผมเป็นroast sea bass ครับผมเป็น น่าจะอร่อยอร่อยมากคิดว่าอร่อยครับผม อันนี้จะเป็น roast pork ครับผม roast pork ซึ่ง ยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ถ้าใคร ชอบหมูก็เชิญครับผมอร่อยมากคิดว่าอือฮึ ตัวนี้จะเป็นซุปนะครับเป็นหมวดของซุปวันนี้จะเป็นซุปอะไรนะครับ tomato soup ครับผมดูหน้าตายังไม่มีใครตักนะครับผมแล้วก็ จะเป็น corn soup นะครับผม with crab meat นะครับผมออกสีเหลืองๆหน่อย ก็น่าทาน พอสมควรต่อมาจะเป็นมุมนะครับผมมีเป็นมุม seafood grill grill ก็จะมีกุ้งลายเสือมี กุ้งกุลานะครับผมกุ้งกุลาเป็นตัวเล็กจะเสียบไม้ไว้ ตัวนี้เราสามารถที่จะตักได้เลยครับผมตักแล้วก็ ให้ลูกค้าไปไว้ที่โต๊ะแล้วเราจะติ๊กถ้าเป็นสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้เราสามารถสั่งได้เลยว่าจะรับอะไรบ้าง วันนี้วันศุกร์นะจะมี lamb ด้วย lamb ก็จะเป็น lamb สดๆซึ่งสามารถ สั่ง ให้เชฟ grill ได้เลยจะเป็น medium หรือ medium well medium rare ก็ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อครับผมโหนะเหมือนเนื้อ วากูมากแต่อันนี้ไม่น่าจะใช่ครับผมเป็นsausage อันนี้ก็ให้เชฟ grill เหมือนกันนะเป็นสดๆนะครับผมต่อมาก็จะเป็น นี่ครับผมจะเป็นอาหารที่ทำไว้แล้ว อันนี้น่าจะเป็น meatball tomato sauce นะครับผมน่าทานมากขอบอกอือฮึ ตัวนี้ก็จะเป็น pork red wine sauce นะครับผม pork ซึ่งเป็นหมู roll ด้านในน่าจะเป็นหมูกับเห็ดด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นแครอทแล้วก็เป็น ลงด้วย mashed potato ครับ น่าทานเหมือนกันครับผม ตัวนี้จะเป็นกุ้ง ซีฟู้ด เขาอ่านว่าอะไรครับเนี่ยเป็น seafood au gratin อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า bake เขาน่าจะเป็น cream sauce แล้วก็ baking อีกทีหนึ่งจะดูลักษณะไม่ไหม้ครับผมน่าทานมากขอบอก ตัวนี้จะเป็นปลา sea bass นะครับผม ปลา sea bass ซอส cream sauce เช่นกันครับผม ตัวนี้จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับผมก็น่าทานมาก เช่นกันครับผมอาหารหลากหลายมากนะครับผมวันนี้ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเจครับผมเป็น เห็ดหอม ซอสน่าจะเป็น mushroom เดี๋ยว brown sauce ครับผม คิดอะไรไม่ออกบอก brown sauce จบครับผมอันนี้เป็น mashed potato with mushroom นะครับผมก็เคียงข้างกันสามารถ อะไรก็ได้โอ้โหหลากหลายมากครับผมชั่วโมงหนึ่งไม่สามารถ present ให้จบได้แต่ก็จะพยายามให้จบ อันนี้จะเป็น ในส่วนของ เวียดนาม roll ก็มีโอ้โหน่าทานมากครับผม นี่จะเป็น seafood on ice นะครับผมซึ่งเป็นต้มไปแล้วอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับผมแล้วก็ squid โอ้โห คุ้มไหมครับคิดว่าคุ้มไหมครับผม2,000 กว่าบาทแต่ ตอนนี้ลดเกือบ 50% อันนี้จะเป็น scallop นะครับผมเป็นหอยปตทเอ้ยไม่ใช่ครับหอยเชลล์เหมือนเดิมครับผมอันนี้เป็นกุ้งครับผมแล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะครับ เขาเรียกว่า mussel ใช่ไหมครับผมตัวนี้เป็นหอยนิวซีแลนด์ครับผมตัวนี้เป็นโดดเด่นครับผมถ้าใคร นั่นแหละครับ ถ้าใคร รู้สึกร่างกายอ่อนแอครับผมอันนี้ก็จะเป็นซอส ซึ่งรวมกับ ซีฟู้ดครับผม อันนี้เป็นคานาเป้ของเรานะจัดไว้เป็นมุมนะครับผมโอ้โหมีส้มตำด้วยครับไม่ธรรมดาส้มตำถาดนะครับผมเป็นถาดแล้วก็เป็นหมูยำหมูย่างครับผมแล้วก็เป็น ไก่แช่เหล้าครับผมไก่แช่เหล้าซึ่งมาจากร้านอาหารจีน แล้วตัวนี้เป็นสลัดนะครับผม สลัด pomelo แล้วก็ มี เป็นอะไรนะครับผม ทอดมันปลาครับ เดี๋ยวเราไปดูซุ้ม ซูชิกันนะครับผมซูชิของวันศุกร์จะมีอะไรบ้าง โอ้โหอลังการมากครับผม เป็น crab meat นะครับผมแล้วก็เป็นโอ้แซลมอนครับผมสดๆครับอันนี้เป็นทำจาก ครัวสดๆเลยครับสไลด์กันคือถ้าไม่ชอบข้าวก็ให้พนักงาน สั่งได้ครับผมขอบคุณครับ แล้วก็ฝั่งนี้มาดูครับผมอันนี้ free flow wine นะครับเราขายแค่999 บาท2 ชั่วโมงครับผม 2 ชั่วโมงดื่มได้ไม่อั้นครับผม มาดูที่ซุ้มผลไม้วันนี้มี ส้มโอครับส้มโอนครปฐมครับผมเราไม่เอาจากไกลนะครับเป็นอันนี้เป็น แก้วมังกรครับผมแล้วก็มี แตงโมผลไม้ passion fruit นะครับตรงนั้น อันนี้จะเป็นซุ้มเค้กครับผมเค้กก็ ค่อนข้างหลากหลายมากครับ ขอบอกนะครับผมนี่ก็จะเป็นคัสตาร์ด ช็อกโกแลตแล้วก็ อันนี้จะเป็นบราวนี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น red velvet นะครับผม red velvet อันนี้เขาเรียกว่าฟองดูครับผมเป็นช็อกโกแลตซึ่งเราสามารถแคนตาลูปเอาไป dip กับช็อกโกแลตแล้วก็นี่ครับผมเป็น เค้กบราวนี่โอ้โห เชอร์รี่ชีสเค้กอันนี้อร่อยมากขอบอกอ้วนเพราะตัวนี้แหละครับของ ผมเองอันนี้เป็น crumble ครับผม ครับผมอันนี้จะเป็น ของหวานของไทยเราครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นถ้วยๆเซตไว้อย่างสวยงาม ครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวกับ อะไรนะลิ้นจี่ใช่ไหมครับผมแล้วก็ใส่กะทิเข้าไปอร่อยมากตัวนี้ขอบอกผมชอบมากวันนี้ก็เป็นของ ไลน์บุฟเฟ่วันศุกร์นะครับผม คิดว่าคุ้มไหมครับผมโอ้อาหารหลากหลายมากมีบางอย่างที่ไม่ได้ออกยังไม่ออกมานะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้อันนี้วันศุกร์ ที่ 3 2020ครับผม ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ